พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีสหธัมมิกวรรคสิกขาบทที่ 7 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดแกล้งก่อความรำคาญให้แก่ภิกษุด้วยหมายใจว่า ด้วยวิธีนี้ความไม่ผาสุกจักมีแก่เธอไปครู่หนึ่งทำความหมายใจอย่างนี้เท่านั้นให้เป็นเหตุไม่มีอะไรอื่นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุแกล้งก่อความรำคาญให้เกิดแก่ภิกษุอื่นต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ คำว่าก่อความรำคาญคือทำให้เกิดความระคายเคืองเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความหงุดหงิดไม่สบายใจเมื่อได้ฟัง สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุขาดสติขาดความรับผิดชอบมุ่งแต่ความสนุกหรือความสะใจเที่ยวพูดไปโดยไม่รับผิดชอบ ด้วยความตั้งใจจะให้ภิกษุอื่นเกิดความรำคาญอยู่ไม่เป็นสุขอันเป็นการขาดมารยาทที่ดี ไม่คำนึงถึงทุกข์ของผู้อื่น อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุไม่มุ่งจะก่อความรำคาญให้ พูดแนะนำว่าชรอยท่านจะมีอายุต่ำกว่า20ปีอุปสมบท ชรอยท่านจะบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ชรอยท่านจะดื่มน้ำเมา ชรอยท่านจะนั่งในที่ลับกับมาตุคาม ท่านจงรู้ไว้เถิด ความรำคาญใจในภายหลังอย่าได้มีแก่ท่านเลย 2. ภิกษุผู้วิกลจริต 3. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสหธัมมิกวรรคสิกขาบทที่ 8 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใด เมื่อภิกษุทั้งหลายเกิดความบาดหมางกันเกิดการทะเลาะกันถึงการวิวาทกัน ยืนแอบฟังด้วยหมายใจว่าจักได้ฟังคำที่พวกเธอพูดกันทำความหมายใจอย่างนี้ให้เป็นเหตุไม่มีอย่างอื่นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท เมื่อภิกษุวิวาทกันอยู่ ภิกษุไปแอบฟังความ เพื่อจะได้รู้ว่าเขาว่าอะไรตนหรือพวกของตนต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าแอบฟัง คือกิริยาที่ตั้งใจสอดรู้สอดเห็นโดยไม่ปรากฏตัวให้เห็นเพื่อจะฟังความว่าเขาพูดอะไรกันเป็นการแอบฟังความเพื่อให้รู้ว่า เขาว่าอะไรตนบ้าง จัดเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมสำหรับภิกษุเป็นเครื่องบอกว่าเป็นผู้ที่ไว้ใจไม่ได้ไม่ควรให้ความไว้วางใจ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุแสดงกิริยาแอบฟังความอันเป็นกิริยาที่เลวทรามแม้ชาวโลกเขาก็ไม่ทำกัน ถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่ดีไม่สมควรทำด้วยประการทั้งปวง อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุเดินไปด้วยตั้งใจว่าได้ยินคำของภิกษุเหล่านั้นแล้ว จักงดจักเว้นจักระงับจักเปลื้องตน 2. ภิกษุผู้วิกลจริต 3. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกรรมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสหธัมมิกวรรคสิกขาบทที่ 9 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใด ให้ฉันทะเพื่อกรรมอันเป็นธรรมไปแล้วกลับติเตียนในภายหลังเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุให้ฉันทะ คือความยอมให้ทำสังฆกรรมที่เป็นธรรมแล้ว ภายหลังกลับติเตียนสงฆ์ผู้ทำกรรมนั้นต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าให้ฉันทะคือยอมให้สงฆ์ทำสังฆกรรมได้โดยชอบธรรม คำว่ากรรมอันเป็นธรรม คือสังฆกรรมที่สงฆ์ทำแล้วตามหลักธรรมตามหลักวินัยตามหลักสัตถุศาสตร์ได้แก่อปโลกนธรรม กรรมคือการบอกกล่าวประกาศแจ้งให้ทราบ ไม่ต้องตั้งญัตติไม่ต้องสวดอนุสาวนา ญัตติกรรม กรรมคือการตั้งญัตติอย่างเดียวไม่ต้องสวดอนุสาวนา ญัตติทุติยกรรม กรรมมีญัตติเป็นที่สอง คือทำอปโลกนธรรม ตั้งญัตติแล้วสวดอนุสาวนา เช่นในการทำปวารณาการทำอุโบสถกรรม ญัตติจตุตถกรรม กรรมมีญัตติเป็นที่สี่ คือตั้งญัตติแล้ว สวดอนุสาวนาอีก3 ครั้ง เช่นในการทำอุปสมบทกรรม ภิกษุให้ฉันทะแก่สงฆ์แล้ว เป็นสิทธิ์ของสงฆ์ที่จะทำสังฆกรรม เมื่อสงฆ์ทำเสร็จแล้ว ผู้ให้ฉันทะนั้นกลับไม่พอใจหรือเห็นว่าสงฆ์ทำไม่ถูกใจตนจึงบ่นว่าหรือติเตียนสงฆ์ ถ้าสงฆ์ทำกรรมนั้นโดยชอบธรรมแล้วติเตียนเป็นอาบัติ ถ้าสงฆ์ทำไม่ชอบธรรมทำด้วยอาการแตกกันหรือลงโทษภิกษุผิดตัวติเตียนไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้ภิกษุที่มอบฉันทะให้แก่สงฆ์แล้วกลับมาติเตียนสงฆ์อันเป็นการไม่ไว้วางใจสงฆ์หรือเห็นสงฆ์ไม่มีความหมายไม่มีความรู้ความสามารถในการทำสังฆกรรมนั้น จึงบ่นว่าจึงติเตียนแสดงอาการอันไม่สมควรออกมา อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุรู้อยู่ว่าสงฆ์ทำกรรมโดยไม่ถูกทำโดยแตกกันเป็นพวกหรือทำแก่ภิกษุที่ไม่ใช่ผู้ควรแก่กรรมจึงติเตียน 2. ภิกษุผู้วิกลจริต 3. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสหธรรมิกวรรค สิกขาบทที่10คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใด เมื่อเรื่องอันจะพึงวินิจฉัยยังดำเนินอยู่ในสงฆ์ ไม่ให้ฉันทะลุกจากอาสนะหลีกไปเสียเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท เมื่อสงฆ์กำลังประชุมกันตัดสินข้อความข้อหนึ่ง ภิกษุใดอยู่ในที่ประชุมนั้น จะหลีกไปในขณะที่ตัดสินข้อนั้นยังไม่เสร็จ ไม่ให้ฉันทะก่อนลุกไปเสียต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าเรื่องอันจะพึงวินิจฉัยในสงฆ์คือเรื่องที่โจทก์และจำเลยแจ้งไว้แล้วแต่ยังไม่ได้วินิจฉัยก็ตามตั้งญัตติแล้วก็ตามกรรมวาจายังสวดอยู่ก็ตามจัดว่าเป็นเรื่องที่จะพึงวินิจฉัยในสงฆ์ คำว่า ไม่ให้ฉันทะลุกจากอาสนะหลีกไปเสียคือ ตั้งใจว่าถึงอย่างไรกรรมนี้ก็ต้องเสียต้องเป็นวรรคคือแตกกันเป็นหมู่เป็นพวก ต้องทำไม่ได้ดังนี้แล้วลุกเดินไป เมื่อพ้นจากหัตถบาทไปต้องอาบัติปาจิตตี การที่สงฆ์กำลังวินิจฉัยเรื่องอยู่ยังไม่ได้ตัดสิน ตัวเองอยู่ในที่นั้นด้วยแต่คิดว่าอย่างไรเสียกรรมก็ต้องเสียตัดสินไม่ได้หรือตัดสินเพราะเห็นแก่หน้าจึงลุกขึ้นออกไปจากที่ประชุม โดยไม่ให้ฉันทะคือขออนุญาตที่ประชุมและที่ประชุมยังไม่อนุญาตเดินออกไปโดยพละการเท่ากับเป็นการข้ามหน้าผู้เข้าประชุมไม่เห็นความสำคัญของที่ประชุม เรื่องการประชุมนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า เมื่อประชุมก็ให้พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็ให้พร้อมเพรียงกันเลิก คือให้อยู่ในที่ประชุมอย่างพร้อมเพรียงจนกว่าจะเลิกประชุมทำได้อย่างนี้จึงจะพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมได้ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุเห็นเรื่องการประชุมเป็นเรื่องสำคัญ ผู้อยู่ในที่ประชุมต่างมีความสำคัญโดยเฉพาะประธานที่ประชุม ต้องให้ความเคารพที่ประชุม ก่อนจะลุกออกไปจากที่ประชุมต้องขออนุญาตหรือให้ฉันทะก่อน มิใช่ลุกออกไปโดยอิสระเป็นการไม่เห็นความสำคัญของการประชุมและที่ประชุม อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุคิดว่าความบาดหมางการทะเลาะการแก่งแย่งหรือการวิวาทจักเกิดแก่สงฆ์ดังนี้จึงไปเสีย 2. ภิกษุคิดว่า จักเป็นสังฆเภทหรือสังฆราชีดังนี้จึงไปเสีย 3. ภิกษุคิดว่า สงฆ์จักทำกรรมโดยไม่เป็นธรรมโดยแตกกันเป็นพวกหรือจักทำแก่ภิกษุที่ไม่ใช่ผู้ควรแก่กรรมดังนี้จึงไปเสีย 4. ภิกษุเกิดอาพาธจึงไปเสีย 5. ภิกษุไปด้วยกิจที่พึงทำแก่ภิกษุอาพาธ 6. ภิกษุปวดอุจจาระปัสสาวะจึงไปเสีย 7. ภิกษุไม่มุ่งจะทำกรรมให้เสีย ไปด้วยคิดว่าจะกลับมาอีก 8. ภิกษุผู้วิกลจริต 9. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสหธัมมิกวรรคสิกขาบทที่ 11 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดร่วมกับสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันให้จีวรแล้วกลับติเตียนในภายหลังว่า ภิกษุทั้งหลายน้อมลาภของสงฆ์ไปตามชอบใจเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุพร้อมกับสงฆ์ให้จีวรเป็นบำเหน็จแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้ว ภายหลังกลับติเตียนภิกษุอื่นว่า ให้เพราะเห็นแก่หน้ากัน ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าน้อมลาภของสงฆ์ไปตามชอบใจ คือ ให้ปัจจัยสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานเภสัชและสิ่งของอื่นแม้เป็นของเล็กน้อยเช่นก้อนผงเจิมไม้ชำระฟันด้ายเย็บผ้าไปตามที่ต้องการ เพราะความเป็นเพื่อนกันเพราะความที่เคยเห็นกันเพราะความที่เคยคบกัน เพราะความที่ร่วมอุปัชฌาย์กัน เพราะความที่ร่วมอาจารย์กันเป็นต้น เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุมีใจกว้างยอมรับได้ไม่โลเลเหลวไหล เมื่อร่วมกับสงฆ์ให้สิ่งใดไปแล้ว ก็ให้ตัดขาดไม่ติดใจต่อไปว่าสงฆ์จะให้สิ่งนั้นแก่ผู้ใด จะเป็นมิตรหรือศัตรูกับตนจะเป็นผู้ที่ตนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ยอมรับได้ เป็นการแสดงความเป็นคนใจกว้างไม่ใจแคบ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุติเตียนสงฆ์ผู้ทำเพราะฉันทาคติโทสาคติโมหาคติภยาคติ คือลำเอียงเพราะชอบเพราะชังเพราะหลงเพราะกลัว โดยปกติว่า จะประโยชน์อะไรด้วยจีวรที่ให้แล้วแก่ภิกษุนั้นแม้เธอได้ไปแล้วก็จักทิ้งเสียจักไม่ใช้สอยโดยชอบธรรม 2. ภิกษุผู้วิกลจริต 3. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกามิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสหธัมมิกวรรคสิกขาบทที่12คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ภิกษุใดรู้อยู่ น้อมลาภที่เขาน้อมไว้ เป็นของจะถวายสงฆ์มาเพื่อตน เป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรู้อยู่ น้อมลาภที่ทายกเขาตั้งใจจะถวายสงฆ์มาเพื่อบุคคลต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุไปพูดโลมเล้าให้ทายกที่จัดของถวายไว้สำหรับภิกษุทั่วไปได้ถวายแก่พวกตนแทน ทำให้ทายกจำต้องถวายและเป็นเหตุให้ภิกษุอื่นไม่ได้ลาภตามที่ควรได้ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ปรามไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้และเห็นแก่ลาภเพื่อตัว จนเกินกว่าเหตุ โดยไม่คำนึงถึงภิกษุอื่น อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุผู้ถูกทายกถามว่าจะถวายที่ไหน ตอบว่าไทยธรรมของพวกท่านพึงได้รับการใช้สอย พึงได้รับการปรับปรุง หรือพึงตั้งอยู่ได้นานในที่ใด ก็หรือจิตของพวกท่านเลื่อมใสในผู้ใด ก็จงถวายในผู้นั้นเถิด 2. ภิกษุผู้วิกลจริต 3. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาทิกามิกะ ได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี